คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 15 พฤศจิกายน เราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเราเอง ลูกาบทที่ 22 ข้อ 49 เมื่อพวกสาวกของพระองค์เห็นว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พวกข้าพระองค์เอาดาบสู้ไหม
ความเป็นพระเจ้าของพระเยซู นับว่าเป็นหลักข้อเชื่อที่สำคัญอย่างยิ่งในพระคัมภีร์ ทุกครั้งที่ผู้คนเรียกพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คำคำนี้มีความหมายเท่ากับ ยาเวห์ เป็นการยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อ 28 การมีพระเยซูเป็นพระเจ้าของเรา ย่อมหมายถึงการที่เรามีพระองค์เป็นผู้ปกครองชีวิตของเรา โดยสิทธิของพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 20 กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง ฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด สิ่งนี้ย่อมขัดกับกระแสโลกสมัยนี้ ที่ชอบยกยอตัวเองให้สูงกว่าคนอื่น คนเรามักชอบอ้างสิทธิ์ของตนมากเกินไป บางครั้งก็ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น นี่ไม่ใช่เรื่องดีต่อสังคมโดยส่วนรวมเลย และพระเจ้าเองก็ไม่ได้คาดหวังให้พระกายของพระองค์ทำเช่นนั้นด้วย ในฐานะคริสเตียน เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ชีวิตของเราไม่ใช่ของเราเอง เราไม่สามารถทำสิ่งตามใจปรารถนาของเราเองได้ เราควรถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตแด่พระเจ้า ซึ่งเป็นการปรนนิบัติที่สมควรแด่พระเจ้า ผู้ทรงมอบชีวิตของพระองค์เองให้กับเรา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 1 เราควรมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า และให้ทุกการกระทำของเราถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 14 ข้อ 7 ถึง 10 ก่อนเราจะทำสิ่งใด เราควรถามตัวเองเสมอว่า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันคิดหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ หรือใช่แบบไม่เต็มปาก เราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้น การกระทำใดๆที่ไม่ได้เกิดจากความเชื่อก็ล้วนเป็นบาปทั้งสิ้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 14 ข้อ 23
พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ไถ่ จึงทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา ให้เราใช้ชีวิตนี้ถวายเกียรติแด่พระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกวัน และตระหนักว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของลูก ลูกขอทำตามพระทัยของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน